สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นปทุมไรซ์มิลแอนด์แกนารีหรือ PRG ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม ประวัติและความเป็นมาของบริษัท พ.ศ. 2522 บริษัทได้จดทะเบียนก่อตั้งขึ้น ภายใต้ชื่อบริษัทมาบุญครองไรซ์มิล จำกัด พ.ศ. 2530 ถึง พ.ศ. 2532 กลุ่มบริษัทมาบุญครองประสบปัญหาทางการเงินอย่างรุนแรง จนทำให้บรรดาเจ้าหนี้ที่เป็นสถาบันการเงินต่างๆ ต้องเข้ามาควบคุมกิจการของกลุ่ม บริษัทในปี 2531 ได้มีการขายทอดตลาดหุ้นของบริษัทต่างๆ ในกลุ่มของธุรกิจโรงสี ธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ได้เข้าประมูลซื้อหุ้นทั้งหมด พ.ศ. 2533 ธนาคารไทยพาณิชย์ได้ขายหุ้นให้กับกลุ่มบริษัทเงินทุนธนชาติ และกลุ่มท่านผู้หญิงชนัท ปิยะอุย ซึ่งได้ส่งตัวแทนเข้ามาบริหารงานของกลุ่มมาบุญครองทั้งหมด ต่อมาได้มีการปรับปรุงโครงสร้างผู้ถือหุ้น โดยให้บริษัท MBK ซึ่งถือหุ้นโดยกลุ่มบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ธนชาติ กลุ่มคุณหญิงชนัท ปิยะอุย และกลุ่มประชาชนรายย่อยทั่วไปเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ และได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัทปทุมไรซ์มิลแอนด์แกนารีจำกัด บริษัทปทุมไรซ์มิลแอนด์แกนารีจำกัดได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2536 และได้แปรสภาพเป็นมหาชนเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2536 บริษัทปทุมไรซ์มิลแอนด์แกนารีประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตและจำหน่ายข้าวสารทั้งภายในประเทศและเพื่อการส่งออก โดยเป็นบริษัทแรกที่ผลิตข้าวถุงภายใต้เครื่องหมายการค้าข้าวมาบุญครอง และเป็นตราสินค้าแรกที่ประสบความสำเร็จในการขายและผู้บริโภคให้ความเชื่อถือในคุณภาพของสินค้า ปัจจุบันกลุ่มบริษัทแบ่งการดำเนินกิจการออกเป็น 2 กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มที่ 1 ปรับปรุงคุณภาพและบรรจุข้าวสารผลิตภัณฑ์หลักของ PRG ข้าวมาบุญครอง ข้าวมาบุญครองพัด และข้าวจัสมินโก และในปี 2559 บริษัทได้เพิ่มการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ข้าวปันสุกและข้าวมาบุญครองอินทรีย์ ข้าวหอมมะลิแบ่งออกเป็นชนิดต่างๆ ดังนี้ ข้าวหอมมะลิ 100% ข้าวหอมมะลิ 5% ข้าวหอมมะลิ 10% ข้าวหอมมะลิ 100% จัสมินโก ข้าวกล้องหอมนพคุณ ข้าวกล้องหอมมะลิ 100% อินทรีย์ ข้าวกล้องหอมมะลิ 5% อินทรีย์ ข้าวหอมทิพย์ ข้าวหอม 100% ข้าวหอมปทุม 100% ข้าวเสาให้ 100% ข้าวลวงทิพย์ ข้าวปันสุก ข้าวมาบุญครองพัดเป็นข้าวหอมมะลิไทย โดยเพิ่มคุณค่าจากผักและธัญพืช ปราศจากสารปรุงแต่งเพื่อสุขภาพ 1. ข้าวธัญพืช 2. ข้าว5สี 3. ข้าวหอมควินัว 4. ข้าวไรซ์เบอร์รี่ 5. ข้าวสีพัด ข้าวมาบุญครองอินทรีย์เป็นข้าวที่ปราศจากสารเคมีเจือปนและได้รับมาตรฐานระดับสากล ได้แก่มาตรฐานระบบเกษตรอินทรีย์สหรัฐอเมริกาและมาตรฐานระบบ เกษตรอินทรีย์สหภาพยุโรป โดยมี 3 ชนิด 1. ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ 100% 2. ข้าวกล้องหอมมะลิอินทรีย์ 100% 3. ข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ 100% ธุรกิจข้าวในปี 2562 ทาง PRG ยังคงดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในการสนับสนุนนโยบายการค้าของภาครัฐโดย PRG เป็นผู้ผลิตข้าวสารให้กับกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งเป็นตัวแทนรัฐบาลไทยในการตกลงซื้อขายข้าวแบบรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือ G2G โดยในปี 2562 ได้ส่งออกไปยังประเทศจีน ผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้คือปลายข้าวรำข้าวขัดและข้าวรีเจ็คเป็นเมล็ดข้าวหักที่เกิดจากกระบวนการปรับปรุงคุณภาพข้าวเพื่อนำไปผสมให้ได้คุณภาพข้าว เกรดรองตามที่ต้องการนอกจากนี้ปลายข้าวที่เป็นประเภทปลายเล็ก จะขายให้กับผู้ผลิตอาหารสัตว์เพื่อนำไปทำอาหารสัตว์ บริษัทปทุมไรซ์มิลแอนด์แกนารี ได้ใบรับรองฮาลาล GMP HACCP ISO 9002 1994 บริษัทร่วมมือกับบริษัทยูเรกาอาโกแมชชีนเนอรี่จำกัดในการพัฒนานวัตกรรม เครื่องกำจัดมอดและไข่มอดด้วยความร้อนแบบ ไดอิเล็กทริก ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่จะเปลี่ยน โฉมหน้าอุตสาหกรรมข้าวถุงไทยในการกำจัดมอดและไข่มอดเพื่อลดการใช้สารเคมี กลุ่มที่ 2 ธุรกิจศูนย์อาหารและบริการ ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2562 บริษัทและบริษัทย่อยดำเนินธุรกิจศูนย์อาหารและการ บริการภายใต้เครื่องหมายการค้า Food Legend by MBK โดยดำเนินธุรกิจศูนย์อาหารจำนวน 2 สาขา ซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น 6 ศูนย์การค้า MBK Center และ ชั้น 4 ศูนย์การค้า 3 ย่านมิตรทาวน์ บริษัทย่อยบริษัทร่วมของ PRG บริษัท PRG พืชผล หรือ PRGG ถือหุ้นโดย PRG 99.99% ดำเนินธุรกิจให้เช่าคลังสินค้าและที่ดิน ท่าเรือและคลังสินค้าขนาดพื้นที่ 12,000 ตารางเมตร รับจ้างขนส่งสินค้าให้กับบริษัทและบริษัทในเครือ โดยจะให้บริการแก่ PRG MBK Group และบริษัทอื่นๆทั่วไป PRGG ยังมีนโยบายพัฒนาพื้นที่ดินปทุมธานีเพื่อก่อสร้างโครงการอสังหาริมทรัพย์ ขนาด 77 ไร่โดยมีแผนพัฒนาในระยะเวลา 5-10 ปีเพื่อเพิ่มมูลค่าทรัพย์สิน และสร้างรายได้ให้แก่ธุรกิจ บริษัทราชสีมาไลฟ์จำกัดหรือ RR ถือหุ้นโดย PRGG 99.99% RR รับโอนกิจการคัดคุณภาพข้าวสารจาก PRG เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายข้าวสารบรรจุถุงเพื่อตลาดภายในประเทศ ภายใต้เครื่องหมายการค้าข้าวมาบุญครอง ปัจจุบัน RR เป็นผู้ผลิตหลักในการปรับปรุงคุณภาพข้าวหอมมะลิ ในการดำเนินการคัดและปรับปรุงคุณภาพข้าวสาร เพื่อบรรจุถุงให้กับ PRG และบุคคลภายนอก ทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ RR ยังได้ดำเนินธุรกิจด้านซื้อขายข้าวสารให้แก่ PRG และบุคคลทั่วไป RR ดำเนินธุรกิจผลิตข้าวเพื่อสุขภาพได้แก่ ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ ข้าวสีพัด ข้าวหอมควินัว ข้าวธัญพืช และข้าวห้าสี ให้บริการบรรจุข้าวสารลงถุง กำลังการผลิต 100,000 ตันต่อปี การรับจ้างผลิตหรือ OEM ในปี 2562 ทางบริษัทได้ขยายตลาดในส่วนของการรับจ้างผลิต ภายใต้แบรนด์ของลูกค้าสำหรับนำจำหน่ายภายในประเทศและส่งออกต่างประเทศเพิ่มขึ้น โดยดำเนินการผ่านบริษัทราชสีมาไลฟ์จำกัด บริษัทสีมาแพ็คหรือ SMP ถือหุ้นโดย PRGG 99.99% SMP ดำเนินธุรกิจให้เช่าอาคารโรงงานและเป็นผู้จัดหาวัตถุดิบข้าวสารให้แก่บริษัทในเครือตั้งแต่ปี 2559 บริษัท InnoFood Thailand หรือ Inno ถือหุ้นโดย RR 99.99% ดำเนินธุรกิจให้เช่าพื้นที่และอุปกรณ์เพื่อจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม บริษัท MBK Restaurant Group หรือ MBKRG ถือหุ้นโดย PRG 99.99% ดำเนินธุรกิจซื้อขายวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อจัดจำหน่ายในช่องทางโฮเรกา บริษัท MBK Food Island หรือ MBKFI ถือหุ้นโดย PRG 99.98% ดำเนินธุรกิจ ศูนย์อาหาร โดยเปิดให้บริการ 2 สาขาคือ ศูนย์การค้า MBK Center ชั้น 6 และศูนย์การค้า 3 ย่านมิตรทาวน์ชั้น 4 บริษัท MBK Food and Entertainment จำกัด หรือ MBKFE ถือหุ้นโดย PRG 75% ให้บริการเช่าพื้นที่และอุปกรณ์ในการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม ทั้งพื้นที่สัญญาเช่าระยะยาวและสั้น เพื่อจัดงานเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มทั้งในพื้นที่ ศูนย์การค้าและตลาดนัด และพื้นที่จัดงานอีเวนต์ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล บริษัท MBK Food Service หรือ MBK FSV ถือหุ้นโดย PRG 51% เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัทปทุมไรซ์มิลแอนด์แกนารีกับบริษัท MBK Hotel and Tourism ดำเนินธุรกิจจัดหาวัตถุดิบและผลิตอาหารและกระจายสินค้าเพื่อสนับสนุนธุรกิจในกลุ่มบริษัท ครับนี่ก็เป็นโครงสร้างการถือหุ้นของบริษัทปทุมไรซ์มิลแอนด์แกนารีนิติบุคคลที่บริษัทถือหุ้นตั้งแต่10%ขึ้นไป ก็มีตามรูปเลยนะครับผลิตภัณฑ์และบริการอื่นๆ น้ำดื่มทั้งในแบรนด์ของตนเองคูณพัฒน์และแบรนด์ของผู้อื่น น้ำมันรำข้าวอินทรีย์ชนิดแคปซูลมาบุญครองพัฒน์น้ำมันรำข้าวบริสุทธิ์อินโนฟู้ดไรซ์เบอร์รี่กาโนล่าการจัดหาวัตถุดิบและผู้จำหน่ายวัตถุดิบ เนื่องจากปัจจุบันทางบริษัทได้เลิกกิจการโรงสีข้าวคงไว้แต่โรงปรับปรุงคุณภาพและบรรจุข้าว ดังนั้นวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตจึงเปลี่ยนมาเป็นข้าวสารและข้าวกล้อง ซึ่งสามารถแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ 1. ข้าวสารนาปีคือข้าวสารที่ได้จากการสีข้าวเปลือกนาปี ซึ่งจะปลูกได้ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม และสามารถเก็บเกี่ยวพร้อมทั้งจำหน่ายสู่ตลาดได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ ข้าวเปลือกนาปีเป็นข้าวที่มีรสชาติดีในการบริโภค คือเมื่อสีเป็นข้าวสารหุงแล้วนุ่ม ไม่แฉะเก็บรักษาดี เพราะมีความชื้นต่ำ มีลักษณะเป็นข้าวหนัก ซึ่งส่วนใหญ่นิยมบริโภคภายในประเทศ 2. ข้าวสารนาปัง คือข้าวสารที่ได้จากการสีข้าวเปลือกนาปัง ซึ่งปลูกนอกฤดูทำนาปกติ สามารถปลูกได้ตลอดปี คือปีละ 2-3 ครั้ง เนื่องจากสามารถปลูกได้ในที่ลุ่มและพื้นที่ที่มีการชลประทานทั่วถึง ข้าวเปลือกนาปังเป็นข้าวที่มีความชื้นสูง ต้องนำเข้าอบให้แห้ง เพื่อไม่ให้เป็นเชื้อรา มีลักษณะเป็นข้าวเบา 3. ข้าวสารหอมมะลิ เป็นข้าวที่ปลูกในพื้นที่เป็นดินทราย เช่นบริเวณแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ 4. ข้าวสารปทุมธานี ปลูกได้ตลอดทั้งปี แหล่งที่มาของข้าวสารนาปีและนาปังนั้นจะมีอยู่ทั่วประเทศ แต่ส่วนใหญ่จะมาจากโรงสีทางภาคกลาง เช่น จังหวัดนครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา เป็นต้น ส่วนข้าวสารหอมมะลินั้นส่วนใหญ่จะมาจากโรงสีทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น จังหวัดบุรีรัมย์ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ และมหาสารคาม เป็นต้น ข้าวนาปีในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ จะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตสูง ราคาจึงต่ำกว่าช่วงอื่น ในการรับซื้อข้าวสารนั้นจะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพของข้าว เช่นปริมาณความชื้นความยาวของเมล็ด ปริมาณข้าวเต็มเมล็ด ระดับการขัดสีสิ่งเจือปน และคุณสมบัติการหุงต้มเป็นต้น สำหรับข้าวหอมมะลิจะส่งตรวจ DNA เพื่อหาการปนปลอมของข้าวชนิดอื่น ในการรับซื้อข้าวสารส่วนใหญ่ทางบริษัท จะรับซื้อตรงจากโรงสีข้าวและซื้อผ่านนายหน้าเพียง 2-3 ราย โดยมีการศึกษาและวิเคราะห์สถานการณ์ข้าวอย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดความเสี่ยงในด้านราคาซื้อและป้องกันการขาดแคลนวัตถุดิบที่จะนำมาใช้ในการผลิต ความเสี่ยงจากราคาวัตถุดิบ ข้าวเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตของบริษัท ซึ่งเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ ที่มีการเปลี่ยนแปลงราคาอยู่ตลอดเวลาตามสภาวะการของตลาดไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจการเมืองสิ่งแวดล้อมปัจจัยเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นในเรื่องอุปสงค์อุปทาน ในปี 2562 อุปทานในส่วนของข้าวไทยในตลาดโลกหดตัวลงสืบเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจของโลกเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นทำให้ราคาข้าวของไทยอยู่ในระดับสูงกว่าปี 2561 และสูงกว่าคู่แข่งในตลาด ดังนั้นในปี 2562 การส่งออกของข้าวไทยในภาพรวมจึงลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับปี 2561 โดยผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกคือประเทศอินเดีย ส่วนประเทศไทยยังคงเป็นอันดับ2อย่างไรก็ตาม PRG วางแนวนโยบายในการดำเนินงานเพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาด โดยจับเก็บสินค้าเฉพาะชนิดที่เป็นสินค้าหลัก อาทิข้าวหอมมะลิข้าวขาว เพื่อเป็นปริมาณสำรองในการผลิตในราคาที่เหมาะสม โดยใช้วิธีการตรวจสอบข้อมูลสถิติในทุกภาคส่วนก่อนการตัดสินใจซื้อ สินค้าที่เป็นสินค้าเฉพาะทางหรืออายุการจัดเก็บสั้นกว่าข้าวชนิดอื่น อาทิกลุ่มข้าวสุขภาพ ใช้นโยบายในการผลิตแบบพอเพียงกับปริมาณการขาย เพื่อลดปัญหาในเรื่องของคุณภาพ และราคาที่ผันผวน ในส่วนของวัตถุดิบ เพื่อตลาดต่างประเทศนั้นใช้นโยบายการสั่งซื้อตามที่มีคำสั่งซื้อ เพื่อบรรเทาความเสี่ยงในเรื่องของราคาวัตถุดิบในคลัง เมื่อเปรียบเทียบกับตลาด ความเสี่ยงจาก การขาดแคลนผู้ประกอบการขายอาหารในศูนย์อาหาร โดยธุรกิจศูนย์อาหารของ PRG อยู่ในรูปแบบการหาผู้ประกอบการขายอาหารในศูนย์อาหารของบริษัท โดยมุ่งเน้นหาผู้ประกอบการร้านอาหารชื่อดังในตำนาน ซึ่งในปัจจุบันเทรนด์ในการซื้ออาหารได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอล โดยเฉพาะการสั่งอาหารจากร้านอาหารที่มีชื่อเสียง ซึ่งไม่ต้องไปต่อแถว ส่งผลให้การหาผู้ประกอบการร้านอาหารที่มีชื่อเสียงระดับตำนาน หายากขึ้น เนื่องจากผู้ประกอบการสามารถหากลุ่มลูกค้าได้ด้วยตนเองผ่าน Delivery Platform ซึ่งมีผู้ให้บริการเป็นจำนวนมาก ทาง PRG จึงได้มุ่งเน้น ด้านการให้ความสำคัญในการเสริมสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ กับผู้ประกอบการร้านค้าโดยการจัดทำ ฐานข้อมูลร้านค้าในตำนานและ พื้นที่ต่างๆ ตามแผนการขยายสาขา และการจัดทำโปรแกรมส่งเสริมการขาย และแผนการขยายสาขาสำหรับพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑลตามกลยุทธ์ในการขยายสาขาของ PRG ร่วมกับพันธมิตร ทางธุรกิจเพื่อลดความเสี่ยงในการไม่สามารถหาผู้ประกอบการขายอาหารในศูนย์การค้า ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการขยายสาขาและ การขายในธุรกิจปกติได้ PRG ถือหุ้นใน MBK 27.98% MBK ทำธุรกิจ ศูนย์การค้าโรงแรม สนามกอล์ฟ รายได้รวมของ PRG ในปี 2562 ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 2,374 ล้านบาท กำไร 353 ล้านบาท รายได้ตามประเภท สินค้า PRG ก็มีรายได้จาก ข้าวถุง 797 ล้านบาท ข้าวกระสอบ 589 ล้านบาท ปลายข้าว 75 ล้านบาท มีรายได้จาก RR 226 ล้านบาท Inno 17 ล้านบาท MBK FI 236 ล้านบาท มีรายได้จากเงินปันผล PRG 360 ล้านบาท รายได้จากการจำหน่ายข้าวผ่านช่องทางต่างๆ ก็มี ช่องทางแบบดั้งเดิมในปี 2562 ก็มีรายได้อยู่ที่ 631 ล้านบาท Modern Trade 401 ล้านบาท Catering 73 ล้านบาท ส่งออก 388 ล้านบาท ครับข้อมูลทั่วไปของ PRG ก็มีสินทรัพย์รวมลดลง หนี้สินรวม เพิ่มขึ้นส่วนของผู้ถือหุ้น ลดลง รายได้รวมเพิ่มขึ้นกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ROA หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวม เพิ่มขึ้น ROE หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น มี PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 18.38 เท่า มี PBV หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 1.16 เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 9.62 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 5.80% PRG ก็จะจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะครับ PRG ก็มีพาอยู่ที่ 1 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 5.73% ผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัท MBK 74.52% บริษัททุนธนชาติ 19.60% นางสาวอตินุช ตันติวิทย์ 1.51% นางวันวิภาตันติวิทย์ 1.50% DBS Bank 0.97% จำนวนหุ้นจดทะเบียนก็มีทั้งหมด 600 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีอยู่ที่ 8 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 15.10 บาท PRG ก็มี Market Cap อยู่ที่ 6,720 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 182 ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ